กราบสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเราช่อง Design Family ช่วง DIY by Dad นะครับ ครอบครัวน่ารักนักออกแบบกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ ทักทายกันอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีนะครับ FC แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน แล้วก็เพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับท่านที่กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้กับเรานะครับสำหรับคลิปของเรานะครับ แล้วก็ขอบพระคุณอย่างสูงที่แนะนำกันเข้ามา ขอความรู้ขอข้อมูล สอบถามแบบในการทำแต่ละชิ้นงานก็ดี หรือคำทักทายคำขอบคุณทุกครั้งที่มีให้กับเรานะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงจริงๆนะครับ ถ้าเราไม่มีพวกท่านก็ ไม่มีกำลังใจที่จะได้ทำแบบนี้ออกมาได้นะครับ ขอบพระคุณจริงๆครับ นะท่านใดยังไม่ได้กด Subscribe แวะเข้ามาชมแล้วอย่าลืมกด Sub และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และเป็นกำลังใจให้เราช่อง Design Family ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอดอกเจาะนะครับ ซึ่งไม่ได้ขายนะ แค่มารีวิวให้ดูว่ามันใช้ดียังไง อันนี้เป็นของจีนนะ ที่เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ทดลองเลย แต่ก็คือ ดูแล้วว่ามันใช้งานได้ดีแน่นอนอ่ะ เพราะว่าเท่าที่ทำคลิปมานะ ก็คือแบบว่าใช้ดอกแบบนี้มันเจาะแล้วมันก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ ดอกนี้มีหน้าที่ทำอะไรยังไงก็คือเนี่ยมันสามารถถอดออกจากกันได้นะ สมมุติถ้าดอกหักดอกเสียเราก็เปลี่ยนได้ ดอกเนี้ย เราจะไม่มาบอกว่าอันไหนดีกว่าอันไหนนะ เพราะว่าการใช้งานแต่ละประเภทไม่เหมือนกัน เพราะบางคนเนี่ยไม่ได้ต้องการเจาะเพื่ออุด หรือต้องการเจาะเพื่อโชว์หัวน็อตก็ควรจะเป็นแบบนี้ ไม่ได้บอกว่าซื้อแบบนี้มาอุ้ยไม่ดีไม่อยากซื้อไม่ใช่นะ คือแล้วแต่ประเภทของงานแต่ละคนเลย บางคนอยากโชว์หัวน็อตแบบเป็นพวกน็อตหกเหลี่ยมอ่ะมันก็จะสวยใช่ไหมเราก็ใช้เจาะแบบนี้ แต่ถ้าใครจะเจาะเพื่อเอาจิ๊กใส่เข้าไปเนี่ย ก็คือก็ควรใช้เป็นแบบนี้นะวันนี้เราจะไม่ได้มา VS หรือรีวิวไฟกันนะก็คือคุณพ่ออยากจะแนะนำแค่บอกว่างานแต่ละประเภท ดอกแต่ละประเภทมันทำหน้าที่ต่างกัน วันนี้ก็คือจะมารีวิวให้ดูว่างานแต่ละประเภทของดอกแต่ละอันนะมันทำงานยังไง แค่นั้นเอง แล้วเราจะได้รู้ว่าถ้าเกิดเราจะซื้อเราควรซื้อแบบไหน ซื้อเพื่ออะไรซื้อทำงานเกี่ยวกับอะไร ดอกอันนี้เป็นดอกเจาะแล้วคว้าลึกลงไปนะครับ ก็คือตรงนี้มีรูกว้างที่8มิล เจาะแล้ว8มิล นะสำหรับใส่น็อตเพื่อให้จม เราเจาะให้จมแล้วเราก็ใส่น็อตลงไป นะนี่น็อตเกลียวปล่อยนะ อันนี้คือน็อตเกลียวปล่อยนะ คือเดี๋ยวเราจะทำการเจาะให้ดูว่าดอกแต่ละประเภททำงานยังไง ส่วนดอกตรงนี้ก็คือรูที่เป็นของรูน็อตเนี่ยน็อตใหญ่กว่ากันหรืออะไรยังไงก็เราก็ลองดู คุณพ่อสั่งซื้อเป็นเซตนะเซตหนึ่งเป็นชุด ชุดหนึ่งมี4ตัว ก็ประมาณ100กว่าบาท ก็ในอุปกรณ์ข้างในมันก็จะมีดอกให้ แล้วก็มีกล่องเก็บอย่างดีเลย แล้วก็มีไอ้ตัวนี้ให้อันหนึ่งหกเหลี่ยม เอาไว้ขัน เลื่อนนะ เลื่อนตัว เขาเรียกอะไรอะสว่านดอกสว่านให้ขึ้นลงได้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็เผอิญอยากจะบอกว่ามันแถมให้ทุกอันเลยนะใน4ชุดเนี่ยมันแถมให้ทุกอันเลย นะแล้วก็แถมน็อตสำรองสีดำนี้ให้ด้วยนะกันหายบางทีถอดไปถอดมาหายนะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่าแต่ละดอกเป็นไงกันแล้วกันนะครับ นี่ อันนี้ดอกเล็กลงมาหน่อยหนึ่ง มีทุกอันนะเขาแถมให้ทุกอัน ทำงานช่างก็อุปกรณ์เยอะอย่างเงี้ยนะครับค่อยๆเก็บค่อยๆซื้อ นะเขาก็จะมีบอกเลยนะบอกขนาดของมันเลยว่าอันนี้ มันกี่อันนี้ 3.5 อันเมื่อกี้ก็คืออันนี้ อันนี้ 2.8 ส่วนอันนี้ ก็คือ3มิล3มิล2มิล3มิล2มิล 3.5 มิล แล้วก็อันนี้4มิล ก็แล้วแต่ว่าใครจะเอาไปเจาะนำอะไรยังไงนะเดี๋ยวคุณพ่อจะเจาะให้ดูแต่ละประเภทการทำงานนะอันนี้มันก็จะมีขนาดบอกของมันเหมือนกัน4 6 8 10นะก็เดี๋ยวเราคุณพ่อจะทำการเจาะให้ดูว่าแต่ละอันมันทำหน้าที่ยังไงของแต่ละดอกนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากดอกสีดำนี้ก่อนนะ เนี่ยมันก็จะเป็นรูลักษณะอย่างนี้ เห็นไหมก็คือเวลาเราขันน็อตลงไปเนี่ย มันก็จะลงไปในลักษณะนี้ มันก็คือถ้ามองอยู่ในแนวระนาบเนี่ย คือมันจะ บุบลงไปหัวน็อตมันจะบุบลงไปมันจะไม่ได้ลอยขึ้นมาโดยปกติเนี่ยถ้าเราขันโดยปกติมันจะอยู่ประมาณนี้ ลักษณะนี้ ถ้าเราขันปกติเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้มันจะอยู่ บนนี้เพราะมันเป็นหัวตัววีดอกถ้วย เนี่ยมันจะอยู่บนนี้ แต่ถ้าเราขันเราคว้านด้วยตัวดอกแบบเนี้ยตรงด้านเนี้ยมันก็จะคือเป็นตัวกัดคว้านรูลงไปให้มันลงไปอยู่ในระนาบเดียวกันกับผิว นะประมาณนี้ อันเนี้ยมันจะเหมาะสำหรับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยใช้เป็นพวกหกเหลี่ยมอะนะหกเหลี่ยมดอกเขาเรียกอะไรตัวขันน่ะสกรูหกเหลี่ยมอะมันจะสวยไงเพราะมันโชว์หกเหลี่ยม เขาจะใช้กันแบบนี้นะ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราอยากให้มันเจาะจมเพื่อเราจะโป๊อย่างนี้ถามว่าโป๊ได้ไหมก็โป๊ได้เราก็โป๊ปิดผิวไปแล้วก็ขัดเรียบไงแต่ทีนี้ถ้าเราไม่อยากปิดผิวขัดเรียบเนี่ยเราก็คือใช้ดอกประเภทนี้ ดอกประเภทนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณว่าจะเจาะให้ดู ดอกแบบนี้นะ มันก็คือจะเจาะขวาลงไปเพื่อเราเอาจิ๊กใส่จิ๊ก8 มิลใส่เดี๋ยวพ่อทำให้ดูนะ ก็เป็นลักษณะนี้แล้วเราก็ขันน็อตลงไป อันนี้เดี๋ยวคุณพ่อใส่ให้เห็น ลักษณะนี้นะ แล้วเราก็เอาจิกเนี่ย ที่เราตัด ลงไป ใส่ลงไปในนี้ เนี่ยก็เป็นประมาณนี้ แล้วเราก็ตัดออก เนี่ยก็ตัดออกเป็นแบบเนี้ย เราอุดลงไปแล้วก็ตัดแล้วเราก็ เอากระดาษทรายมาขัด เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้ของแต่ละดอกสว่านที่ทำงานของมันนะ หน้าที่การทำงานของมันก็เป็นลักษณะนี้ ทีนี้ถ้าเราจะอุดอันนี้เราก็ หาตัวอุดมาอุด แต่ถ้าเราไม่อุดเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะคว้านเสร็จเนี่ยเขาจะหาเป็น 6แฉกหรือเป็น4แฉกถ้วยบนจะต้องใหญ่เนี่ยมันก็จะเสมองานพอดี เพราะว่ามันจะต้องเป็นน็อตเกลียวปล่อยแบบนี้แหละ แต่มีความกว้างของหัวน็อตอ่ะ มันก็จะปิดพอดี คือเวลาเราคว้านรูเสร็จแล้วเจาะลงไปเนี่ย มันจะเสมอตรงนี้พอดีเลย พอดีงาน นะ ก็คือมันจะไม่ต้องมานั่งโป๊ เขาจะโชว์หัวน็อต แต่ส่วนอันเนี้ย ดอกเนี้ย มันคือการเจาะคว้านลงไปเพื่อให้เราอ่ะปิดผิวของไอเนี้ย ไอตัว จิกลงไป แล้วเราก็ขัดนะ ก็คือไม่ต้องมาเสียเวลาโป๊อ่ะ พูดง่ายๆ ก็คือแล้วแต่ว่าเพื่อนๆท่านใดก็ลองตัดสินใจดูก็แล้วกันว่าชอบแบบไหน หน้าที่การทำงานของแต่ละดอกมันมีหน้าที่ไม่เหมือนกันนะ เราก็ลองดูว่าเราจะซื้อแบบไหนระหว่างแบบนี้กับแบบนี้นะครับ ซึ่งถามว่าคุณพ่อ ซื้อมาเนี่ย ตอนแรกคือซื้อแบบนี้มาก่อน แล้วเราอะโอเค เรารู้ว่าเราอยากได้แค่เหมือนปิดแค่เนี้ย ไม่ได้อยากได้เจาะคว้านลงไปไง เพราะว่าเราไม่มีจิก ไม่มีตัวทำจิกไง ก็เลยว่าโอเค วันหนึ่งเราได้อุปกรณ์ที่เราทำจิกเองได้แล้วอะอย่างเงี้ยคุณพ่อก็เลยสั่งซื้อมาก็ถือว่าโอเค ในความคิดของคุณพ่อเนี่ย อันเนี้ยมันคือได้ความรวดเร็ว คือเจาะเสร็จปุ๊บ แล้วก็ อุดด้วยตัวจิก แล้วก็ตัดทิ้ง แล้วก็ขัดได้เลย ไม่ต้องมานั่งโป๊อุดกาว หรืออุดพวกซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็จะเหมาะกับคนที่ทำงานแบบรวบรัดเร็วๆอย่างเงี้ย ก็คือแบบไม่ต้องมานั่งโป๊เลยให้เสียเวลา ถ้าอันนี้เราโป๊เราก็ต้องไปซื้อน้ำยาโป๊หรือว่าเราจะต้องเอากาวมาผสมกับขี้เลื่อยโป๊อะแล้วก็รอมันแห้งอีก แต่อันนี้ไม่ต้องเลย หยอดกาวเสร็จตอกปุ๊บปิดตัดทิ้ง แล้วก็ขัด ถือว่าเป็นอันเรียบร้อย แล้วก็ถ้าตรงนี้ลายตรงเนี้ยเป็นสีไม้ที่เป็นเนื้อเข้มกว่านี้มันก็จะโชว์เป็นรอยตรงเนี้ย ซึ่งให้ความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะ ก็เพื่อนๆลองตัดสินใจดูกันแล้วกันว่าชอบแบบไหน หรือว่าจริงๆอ่ะถ้ามีงบประมาณก็ซื้อเก็บไว้ก็ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยงานแต่ละหน้าที่มันทำงานไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง ดอกแต่ละแบบประเภทอ่ะมันทำงานไม่เหมือนกัน นะ ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกัน วันนี้คุณพ่อก็มารีวิวให้ดู เราไม่ได้มาขายนะ ไม่ได้มาขายพวกนี้นะ คือคุณพ่อซื้อมาแล้วเห็นว่ามันดีก็เลยอยากจะมารีวิวแล้วบอกต่อให้เพื่อนๆนะ มีความเข้าใจว่า มันเอาไปใช้ทำงานยังไงของแต่ละประเภทแค่นั้นเองเผื่อใครๆเผื่อท่านใดกำลังสนใจหาซื้อดอกเจาะแบบแต่แบบนี้กำลังคิดจะซื้อแบบนี้ก็ดูวิธีการว่าซื้อไปเนี่ยมันจะคุ้มไหมเจาะลงไปเป็นแบบนี้โอเคไหมกับเพื่อนๆอีกบางคนก็อยากได้เป็นดอกเจาะไปเลยเพื่อจะได้แบบว่าตอกจิกปิดลงไปก็ควรจะเป็นแบบนี้ ก็ลองดูแต่ถ้าเป็นช่างมือใหม่นะคุณพ่อก็อาจจะแนะนำเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าเรามีตัวนี้แล้วเราก็อาจจะต้องซื้อตัวดอกทำจิกคู่กันอะดอกที่มันคว้านเอาทำให้เป็นจิกเนี่ยจิกอย่างเงี้ยนะ ก็ลองดูกันละกันเพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อจิกแบบนี้ก็ได้ถ้าเรา มีหาซื้อได้ง่ายเราก็ซื้อแล้วมาตัดจิกเอาเพราะว่ามันก็ใช้ได้เรื่อยๆแต่ถ้าเกิด ซื้ออย่างดอกทำจิกเองเลยอะมันก็ save เราไปก็ถึงเวลาเราก็นั่งทำจิกว่างๆจากเศษไม้พวกนี้ที่เหลือๆเงี้ยเราก็มาทำจิกแค่นั้นเองนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็มารีวิวให้ดูว่าดอก2ประเภททำหน้าที่ไม่เหมือนกันใครอยากกำลังมองหาหรือกำลังซื้อกำลังคิดที่จะซื้อดอก ก็ลองดูแล้วตัดสินใจดู ไปแล้วครับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับขอบพระคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้คลิปนี้มีประโยชน์แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับไปแล้วครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆให้กับเราช่อง Design Family เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ไปแล้วคลิปหน้ามีอะไรอย่าลืมไปติดตามชมกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ